And I can't wait to see you again.
เอ้าโอเคนะครับผมกับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม MU Seven คนเดิมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม mine Survival กันเราจะ Survival ครับเลยไอชิพาย mine Survival กันอีกแล้วกันใน part ที่แปดกันแล้วนะครับ ทุกคนก็หลังจากที่ผมไปได้ไปทดลองบ้านของตัวเองมาเออจนตอนนี้ถึงวันที่ หกสิบ กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนคือผลสรุปออกมาว่า บ้านแม่งพังเหมือนเดิมไอชิบหาย <laughs> บ้านแม่งพังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยโอ้โหดูดิข้างบนเนี่ยอื้อหือคือเมื่อคืนเนี่ยผมไปทดลองมาเช้ามาผมก็มาทำการเปิดคลิปเลยแม่งเลย โอ้ยทำไมทำไมบ้านของเรามันทำไมอนาถขนาดนี้เนาะโอ้โหทุกคนผมต้องทำยังไงวะ คือแบบหมดหมดหมดหนทางแล้วทุกคน ผมไม่มีทางเลือกแล้วโอ้โหดูดิ ดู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 มันทำทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ทุกคนผมคิดว่านะตอนนี้ผมคิดว่านะทุกคนเราจะทำการเออเราจะทำการสร้างอีกแบบหนึ่งนะคือมีน้องคอมเมนต์มาว่าพี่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 ต้องสร้างทางเข้าให้กับมันนะพี่พี่ไม่ต้องแบบวางกำแพงวางกำแพงให้มันติดแบบนี้คือมันจะทำการทำให้ซอมบี้มันมาตบเอ่อต้นไม้ของเราก็เป็นได้นะคือผมก็ไม่รู้ว่าเราจะสร้างยังไงกันดีวะเนี่ยทำไมต้นไม้มันโดนตบแบบเนี้ย โอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเดี๋ยวเอาต้นไม้ออกแม่งเลยนะทุกคนคิดว่าไงวะคือเดี๋ยวเราจะเอาแบบกำแพงโหดๆแล้วก็ยัดป้อมปืนกันใส่กำแพงเยอะๆ ทุกคนคิดว่าไงวะ เออเดี๋ยวเอาแม่งแบบนี้เลยแล้วกัน <laughs> เอาแม่งแบบนี้แล้วกันผมแม่งผมปวดหัวกับไอ้ต้นไม้แล้วแหละเออผมขี้เกียจคิดแล้วอ่ะทุกคน คือถ้าเสียงผมเปลี่ยนยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคือผมเพิ่งตื่นเลยเมื่อกี้คือผมเพิ่งตื่นเลยนะทุกคนเพิ่งตื่นมาทำคลิปเลยถ้าคลิปนี้มันอาจจะดูแบบหน่อมแนมยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขออภัยกันจริงๆนะครับทุกคนคือ part นี้เราจะมาทำการอัปเกรดบ้านใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิมคือการที่ผมจะอัปเกรดบ้านใหม่คือผมจะทำการยัดป้อมปืนแม่งให้หมดเออยัดป้อมปืนแม่งให้หมดเลยแถวเนี้ยแล้วก็จะทำการเออเอาต้นไม้ออกไม่เอาออกหรอกเดี๋ยวรอให้มันโดนทุบไปเอง <laughs> รอให้มันโดนทุบไปเองก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเอาป้อมปืนมาวางแม่งให้หมดเลยไอชิบหายผมหุนหวยอ่ะหุนหวยอ่ะทุกคนคือแบบแม่งมาพังแต่บ้านต้นไม้เราอ่ะทุกคนคือแบบมีน้องคอมเมนต์มาว่าคือพี่พี่แบบพี่ไม่ต้องเอ่อต้องวางสร้างบ้านต้นไม้ก็ได้นะพี่พี่แบบสร้างกำแพงให้มันแข็งแกร่งก็น่าจะไหวอยู่มีน้องคอมเมนต์มาว่าว่าประมาณนั้นนะทุกคนคือผมก็อาจจะจำไม่ได้ <laughs> ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคือผมบางทีอาจจะจำไม่ได้เนาะคือมีน้องคอมเมนต์บอกมาก็จะประมาณนั้นแหละแต่ก็ไม่ไม่อาจจะประมาณนั้น <laughs> เออสรุปคอมเมนต์มาไงวะ <laughs> ไอชิบหายเดี๋ยวผมจะทุบต้นไม้ออกให้หมดเลยดีกว่าเออเก็บไว้มันก็ดูรกหูรกตาทุกคนเออแบบมันรกหูรกตาเออเอาแม่งทิ้งทิ้งกันไปก็แล้วกันนะทุกคนคือแบบช่วงนี้แม่งไม่ไม่ค่อยจะมีกำลังใจทำคลิปเลยทุกคนผมแม่งผมยึดถึง แฟนเก่าอะ กูเข้าดราม่าอีกแล้วชิบหายเอ้ยโอ้ยช่างมันแล้วกันเนาะเออช่างมันแล้วกันผมจะไม่พูดก็แล้วกันนะคือจริงๆผมก็ไม่พูดก็ได้อะแต่ก็ไม่ผมก็อยากจะพูดอะ ไอชิบหายเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหคือมันขาดอะไรวะ มันขาดอะไรวะขาดเงินเหรอขาดเงินก็มีนะเงินก็มีเหล็กเอ้ยขาดเหล็กว่ะเหล็กเหล็กเหล็กผมจำได้ว่าเหล็กเรามีเยอะเออเหล็กเรามีเยอะนะทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการอัปเกรดป้อมปืนให้มันดูเอ้าอ๋อวันที่หกสิบนี่หว่าคือเราจะอัปเกรดป้อมปืนให้มันดูโหดๆกันไปเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้เงินเราหมดไปแล้วตอนนี้นะทุกคนเห็นเงิน <laughs> เห็นเงินผมป่ะตอนนี้เงินแม่งปาไปหกพันแล้วนะทุกคนคือถามว่าเยอะไหมโคตรเยอะเลยนะฮะคือตอนนี้เงินของผมก็ปาไปหกพันกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะทุกคนนะเออ โคตรเยอะเลยไอชิบหายคือผมไม่รู้ว่าบ้านแบบนี้มันจะเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันรู้สึกแบบแออัดกันจังวะเออทำไมมันรู้สึกแออัดกันจังวะโอ้โห โอ้โหตอนนี้เออต้องการเหล็กแล้วก็หินสีเขียวแล้วก็สีแดงใช่ไหมคือเอามาเลยก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดแม่งเลยก็แล้วกันอัปเกรดแม่งตรงเนี้ยเสาไฟฟ้าเออต้องการเหล็กแล้วก็สิบสองแล้วก็สิบโอ้โหสีแดงเรามีแค่สิบอ่ะทุกคนเออเอานี้ก็ได้ไหมโอ้โหสีแดงเรามีน้อยโอ้โหทำไมทำไมเออมีคือมีน้องคอมเมนต์บอกมาว่าคือพี่พี่เอาสว่านไปทุบอ่ะแร่แร่หินสีเหลืองดูสิมันจะทำมันจะทำการ drop มาสามอันคือมีน้องคอมเมนต์บอกมาว่าแบบนี้คือผมเข้าใจถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมจะไปลองดูก็แล้วกันนะสำหรับ part นี้สำหรับ part นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคนโอเคนะฮะคือเมื่อกี้ก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะทุกคนผมก็เพิ่งตื่นด้วยก็ต้องขออภัยกันด้วยถ้าผมแบบพูดติดๆขัดๆยังไงหรืออาจจะพูดแบบเสียงแปลกยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะผมจะทำการสร้างกำแพงให้มันดูดีกว่านี้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแออัดว่ะทุกคนบ้านของเราเนี่ยบ้านของเรามันรู้สึกแออัดแออัดยังไงไม่รู้ว่ะเดี๋ยวผมจะเอาป้อมฮิวมาไว้ตรงนี้แล้วก็จะเอาป้อมพวกนี้มาไว้ไว้เยอะกว่านี้ป้อมอ่ะเดี๋ยวเอาไว้เยอะกว่านี้แน่นอนเลยนะทุกคนแต่อันดับแรกเลยผมคิดว่า ตอนนี้ผมคิดว่านะเราจะมาทำการทุบต้นไม้ออกไปให้หมดเลยผมศูนย์ว่ะผมศูนย์ว่ะเออแม่งผมศูนย์ว่ะทุกคนโอ้โหผมจะเอาออกไม่ให้หมดเลยต้นไม้เนี่ยโอ้โหแม่งหุนหวยอ่ะหุนหวยอ่ะทุกคนคือแบบ มันโหวางไปแม่งก็มันโดนทำลายอะครับเอ้ยต้นไม้ปักเอาผมทุบแล้วมันทำไมได้อีกอะ <laughs> ทุบแล้วไม่หายไอชิบหายไอชิบหายทุบแล้วไม่หายคืออะไรคืออะไรเราจะไม่ทำการสร้างบ้านต้นไม้กันดีกว่าเนาะเราจะทำการสร้างบ้านเออเขาเรียกว่าบ้านอะไรบ้านเออบ้านที่มีกำแพงเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านอะไรวะเขาผมเราจะทำการสร้างบ้านกำแพงก็แล้วกันนะเออขวานพังโอ้โหทุบจนลืมดูไอชิบหายเดี๋ยวคราฟใหม่ก็ได้ปะคราฟใหม่ก็ได้นะเพื่อนเพื่อนเรามีเยอะเรามีเยอะขวานอ่ะขวานเรามีเยอะเรามีเยอะเรามีเยอะเราไม่สีจริงๆอ่ะถ้าคราฟใหม่มันจะเสียเสียเพชรเอ้ยเอ้ยทำไมเสียเพชรน้อยกว่าเอออันนี้วะ <laughs> แล้วทำไมเสียเพชรเป็นน้อยกว่าซ่อมวะซ่อมแม่งต้องใช้สี่เพชรเออคราฟใหม่ใช้ใช้แค่สามเพชรเองอ่ะทุกคนคือทำไมเกมมันบั๊กวะเนี่ยโอ้ดูดิเกมมันบั๊กอ่ะทุกคนโอ้ดูดิผมได้ไม้ตั้งเยอะเลยอ่ะ ไอ้ดูดิดูดิทุบยังไงก็ไม่หายดูดิโอ้ my god <laughs> โอ้ my god ดูมันทุบยังไงก็ไม่หายดูดิโอ้โหเห็นปะทุบแล้วมันก็ไม่หายอ่ะโอ้โหเกมมันบั๊กบั๊กได้ใจผมจริงๆเลยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยก็อีกแค่นี้ผมก็จะตายอยู่แล้วโอ้โหทำไมต้นไม้มันต้องมาโอ้โหคือทำไมซอมบี้มันต้องมาตีต้นไม้คือเราต้องทำทางเข้าให้กับมันมันถึงจะไม่ตีต้นไม้นะทุกคนคือมีน้องคอมเมนต์มาว่าแบบนั้นนะเอ้ยอย่าเพิ่งมาเจาะดีไอ้แมลงเราจะทำการทุบต้นไม้อยู่คือมีน้องคอมเมนต์มาแบบนั้นแหละคือเราต้องอ่าสร้างทางเข้าให้มันเป็นทางเข้าทางเดินเข้าให้มันเดินเข้ามาได้เลยอะทุกคนเออแต่ผมคิดว่าบ้านของเรามันจะดูแคบไปหน่อยนะเออหลังจากที่เราเอาต้นไม้ออกไปแล้วมันรู้สึกแบบแคบๆยังไงไม่รู้อะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะทุบออกมาให้หมดเลยแล้วกันเราศูนย์นะเราศูนย์อะคือมีไปก็ให้ซอมบี้ไปไปพังเล่นเฉยๆเราทุบเอาไม้มาใช้ดีกว่านะทุกคนเอออนาคตจะได้ไม่ต้องไปหาตัดไม้เพิ่มขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไอชิบหายโอ้โหดูดิโอ้โหทุบทุบยังไงก็ไม่หมดโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะเลยอะครับน้องๆโอ้โห ทำไมซอมบี้ซอมบี้มันทำกับเราได้ลงคอมันมาทำตบทำการตบต้นไม้ของเราได้ลงคอได้ไงวะเนี่ยโอเคนะครับทุกคนคือผมเอาตรงๆอ่ะคืออ่ะผมได้ไปลงถ้ำมาแล้วนะทุกคนผมได้ไปลงถ้ำมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ไปดูแร่ที่ผมได้มาจากถ้ำนะทุกคนคือลงถ้ำเมื่อกี้ผมเจอบอสถ้ำด้วยนะทุกคนคือไม่อยากจะโม้อะครับก็เจอบอสถ้ำมังกรนะครับมังกรแดงด้วยนะไอชิบหายผมไปเจอมังกรแดงในบอสเออในถ้ำอ่ะทุกคนทุกคนคิดว่าไงวะเอ้ยผมไปเจออย่างโหดเลยคือเจอแล้วไม่ทำอะไรนะทุกคนวิ่งสิครับรออะไรไอชิบหายไม่ได้เอาอะไรไปลงถ้ำด้วยโหเจอมังกรแดงเฉยเลยวิ่งเลยครับผมไม่รอ <laughs> วิ่งไปก่อนไม่รอแล้วนะโอ้โหไอชิบหายใครจะไปรอล่ะโอ้โหมันวิ่งพ่นไฟใส่ผมไม่หยุดเลยอะทุกคนโอ้ยนอนนอนนอโอเคเนี่ยแร่ที่เราได้มานะทุกคนแร่ที่เราได้มาจากถ้ำก็ได้อันนี้มาเอ่อเพิ่มมาสองอันได้อันนี้มาสิบสี่อันแล้วก็ได้อันนี้เพิ่มมาอีกสามสิบกว่าอันนะทุกคนก็รวมกับอันเดิมไปด้วยก็จะประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเออไปหาแลกเงินดีกว่าเนาะแลกเงินเราหมดแล้วจังหวะนี้คือ part นี้เราจะไม่มีอะไรมากครับทุกคน part นี้ผมไม่มีคลิปจะลงอ่ะคือมีน้องคอมเมนต์มาว่าพี่พี่ลองไปเล่นเกมไม่เออเกม Survival Craft สองหน่อยพี่พี่เล่นเกม Survival Craft สองหน่อยทำไมผมเจ็บจมูกอ่ะโอเคคือพี่พี่ไปเล่นเกม Survival Craft สองหน่อยแล้วก็มีน้องคอมเมนต์มาว่าว่าพี่แม่งพี่ไปเล่นเกมอื่นหน่อยแม่งผมเบื่อพี่ว่ะพี่แม่งไม่เล่นเกมเล่นเกมแต่เกมเดิมๆคือขออภัยด้วยครับคือผมไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วสำหรับเกม Survival Craft สองผมก็อาจจะกลับไปเล่นอยู่แต่ก็เออไม่รู้ว่าจะกลับไปแล้วมันจะมียอดวิวหรือเปล่านั่นแหละประเด็นไอชิบหายคือกลับไปทำคลิปแล้วมันก็ไม่มีคนดูอะทุกคนผมเสียใจอะ ผมเสียใจอะแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับไอ้ไอ้ map นี้ดีแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านยังไงแล้วเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์สร้างไปซะดิบดีไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวผมจะทำการเออ ทำการอัปเกรดกำแพงให้มันเป็นกำแพงเพชรทุกอัน ทุกคนคิดว่าไงวะกำแพงเพชรเลยนะเว้ยทุกคนกำแพงเพชรอ่ะเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งเว้ยทุกคน <laughs> โอเคนี่ไงเพชรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาขุดกันแล้วกันโอเคนะคือตอนนี้แม่งผมรู้สึกแบบผมไม่สบายทุกคนคือมันโอ้โหยังไงไม่รู้อะคือมันเจ็บคอแล้วก็มันคัดจมูกอะคือแบบเคลียงจมูกชิบหายเลยชิบหายเป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งผมศูนย์ผมศูนย์ให้กับบ้านต้นไม้ของเราโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจสร้างไอ้บ้าเอ้ยผมอุตส่าห์ตั้งใจสร้างเลยนะโอ้ยอุ้ยอะไรอะเอ้ยเอ้ยก่อผมจะพังไอ้บ้าเอ้ยคือสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Free Fire กับเราก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้เนาะคือมีน้องคอมเมนต์มามาว่าเออพี่เลขเจ็ดเอ่อเลขเจ็ด MU Seven ชื่อย่อ clan เรา clan อันนี้ผมขอพูดเรื่อง Free Fire กันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคือเลขเจ็ดชื่อย่อชื่อย่อ clan เรานะทุกคนคือมีน้องคอมเมนต์มาว่าพี่เอามาจากไหนคือพี่ไปเอามาจากในเว็บนะทุกคนทุกคนพิมพ์ไปว่าในเว็บก็ได้นะหรือหรือทักแชทมาทางแชท Free Fire ก็ได้เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะส่งแบบอ่าส่งแบบตัวเลขให้เป็นตัวย่อ clan ให้นะทุกคนแล้วน้องๆก็ก๊อปปี้ไปวางได้เลยนะจ๊ะโอเคนะครับอะไรประมาณนั้นนะอุ้ยอย่ามาตบกันดิกำลังพูดคุยกับคนดูไอ้นี่นี่ไม่รู้งานเลยโอ้โหไม่รู้งานเลยไม่ไหวเลยเออไม่ไหวเลยไอชิบหายกำลังคุยกับคนดูเนี่ยเห็นหรือเปล่านะโอเคนะคือน้องเออถ้าน้องไม่ทักมาหาพี่น้องก็ทำการเอ่อทำการอืมเอ้ยอย่าอย่ายิงโอ้โหก็บอกว่าจะยิงโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเพชรแดงโอ้ยเราใจเพชรแดงคือน้องๆก็สามารถเอ่อไปหาในเว็บได้ทุกคนพิมพ์ไปว่าอักษรหนึ่งถึงสิบมีวงกลมด้วยคือน้องๆพิมพ์ไปว่าแบบนี้คือน้องๆน้องก็สามารถไปก๊อปปี้มาได้เลยนะคือพี่ก็ไปเอามาจากตรงนั้นแหละคือถ้าน้องๆไม่อยากหาเองก็พิมพ์แชทมาหาพี่คือพิมพ์ตอนที่พี่แบบยังไม่เล่นนะทุกคนก็เพราะว่าเพราะว่าตอนที่พี่เล่นนะคือพี่ชอบรีเกมแล้วน้องพิมพ์มาพี่จะไม่เห็นนะหลังจากที่พี่จบเกมนะครับอะไรประมาณนั้นขอบอกไว้ก่อนสำหรับน้องโก้ด้วยนะเออน้องโก้เอ่อถามมานะฮะก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับเออก็สามารถพิมพ์ถามมาในแชท clan ได้แล้วก็พี่จะพิมพ์ให้แล้วน้องก็เอ่อเอาก๊อปปี้ไปได้แล้วคือมันสามารถคัดลอกไปได้นะสำหรับในแชทเอ่อในแชท clan นั้นทุกคนก็สำหรับใครที่ยังอยากจะได้เนาะก็สามารถเอ่อพิมพ์เข้ามาได้เนาะในแชท clan นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้า clan เราก็สามารถขอเข้า clan มาได้นะครับทุกคนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับโอเคนะฮะก็สามารถเข้ามาใน clan ของเราได้นะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะฮะอ่ะโอเคนะเรากลับมาในเกมของเรากันดีกว่านะทุกคนขอทุบเพชรกันไปก่อนโอ้ยอะไรแมงมุมงี่เง่าแมงมุมงี่เง่าเต่าตุนงี่เง่าเต่าตุนแมงมุมแมงมุมเป็นแค่แมงมุมโง่โง่โง่แลกเปล่าแลกเปล่าแลกเปล่า damage ก็ไม่เข้าไอชิบหายโอ้โหทำไมรู้สึกโอ้โหโอ้โหทำไมผมรู้สึกว่าผมจะตายวะเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองจะตายวะเนี่ยโอ้ยฉันกำลังจะตายโอ้โหทุกคนคือเสียงผมอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะคือผมเพิ่งตื่นแล้วผมรู้สึกเจ็บคอแล้วก็ปวดฟันคือผมปวดฟันแล้วแม่งมันรู้สึกแบบเจ็บคอทุกคนโอ้โห ทำไมชีวิตเราอนาถขนาดนี้ทุกคน โอเคนะฮะคือคลิปนี้อาจจะดูแบบหน่อมแนมหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะทุกคนขออภัยกันจริงอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผมจะพยายามทำให้มันดูดีที่สุดแล้วกันนะครับทุกคนเออก็ทำให้มันดูดีที่สุดก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปตัดช็อตที่มันน่าเบื่อออกก็แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาทำการพิสูจน์พิสูจน์หาแร่หาหินสีเหลืองก่อนอันดับแรกเลยผมจะเอาสว่านมาพิสูจน์หินสีเหลืองคือมีน้องคอมเมนต์บอกมาว่าหินสีเหลืองถ้าเราสว่านไปทุบเราจะทำการได้หินสีเหลืองมาสามอันเออปกติมันจะได้สองอันใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปหากันเดี๋ยวหาหินสีเหลืองกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหเจอแต่เพชรโอ้ลุงพี่เจอเพชรแล้วเย่เฮ้ลุงพี่เจอเพชรแล้วยูฮู ทำไมแม่งเสียงกูมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยโอเคนะครับคือสำหรับเกม Survival ครับสองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะให้ผมกลับไปเล่นเกม Survival ครับสองก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะทุกคนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะพิมพ์ไปว่า Survival ครับสองก็แล้วกันนะผมจะไปดูกันว่ามีใครอยากให้ผมเล่นบ้างน้อยแค่ไหนนะทุกคนโอเคนะฮะเดี๋ยวก็จะประมาณนั้นนะครับทุกคนสำหรับเกม Survival ครับสองนะเดี๋ยวเราจะถ้ามีคนอยากจะดูเยอะเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นให้แล้วกันนะครับอืมแล้วก็อยากจะให้ผมเล่นโหมดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคือผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ที่น้องๆคอมเมนต์มาผมอาจผมก็จะเอามาพูดคุยกันในคลิปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะโอเคนะครับคือตอนนี้ผมปวดฟันมาทุกคน แม่งเอ้ยโอ้แม่งชีวิตช่วงนี้แม่งอนาถว่ะทำไมชีวิตผมอนาถจังวะทุกคนทุกคนคิดว่าไงวะโอ้โหแม่งเอ้ยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้มันก็มืดแล้วมืดแล้วผมยังไม่หาหายังไม่เจอเลยสำหรับแร่สีเหลืองหินสีเหลืองดีไม่ใช่แร่สีเหลืองไอชิบหายโอ้โหตกติดตกติดติดยาใจเย็นโอ้โหสามสิบสามโอ้ผมตายแน่เลยโอ้ผมตายแน่เลยทุกคนทุกคนผมตายเนี่ยผมตายเนี่ยตายเนี่ยผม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 ตามตายแน่ผมตายเนี่ยถ้าเราไม่รีบเอ้ยเอ้ยติด แป๊บแป๊บกดออกเอา เอา หายเลยอ่ะทุกคน คือผมกดออกไม่ทันแล้วมันแตกไปก่อนคือเคล็ดวิธีการกดออกนะทุกคนคือวิธีการกดออกของสำหรับเกมนี้คือวิธีการ <laughs> ทำไมคุณรู้สึกเสียดายไหม <laughs> มันเข้าไม่ได้อะ <laughs> คือวิธีการวิธีการล้างซอมบี้ออกจากแบบคือเรากดออกเกมเข้าใหม่คือมันจะล้างซอมบี้ออกจากแบบแล้วก็ มันหายไปเลยวะ <laughs> ทุกคน เออ <laughs> เสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะทุกคน อ้าวโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไว้เพียงเท่านี้กันไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนผมทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเข้ากลับไปเล่นไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนกำลังจะไปดีๆเลย โอเคได้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับคือเกมนี้โอ้โหตังค์หกพันนะโอ้โหผมอยากได้ตังค์คืนคือผมสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะแต่ผมไปลงกดออกตอนมันตายพอดีอ่ะ และแม่งมันก็ตายไปเลยทุกคนโอ้โหแม่งเสียใจว่ะ โอ้แม่งโคตรเสียใจเลยทุกคนแล้วโอเคนะครับก่อนที่ผมจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ถามมาได้นะทุกคนว่าอยากให้ผมเอาตัวไหนไปเล่นด่านไหนนะทุกคนคือตัวพี่หมีกับไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวฟันเหยินเนี่ยเออตัวพี่หมีกับตัวฟันเหยินเราไม่สามารถซื้อมันได้นะตอนนี้เราอยู่แค่เลเวลหกนะครับทุกคนคืออยากจะให้ผมเอาตัวไหนไปเล่นด่านไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเหลือคนแก่ที่เรายังไม่เล่นนะครับทุกคนคือคนแก่ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรไม่รู้อะแต่ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมเอาตัวไหนไปเล่นด่านไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะก็คลิปนี้ผมเศร้ามากทุกคนอย่าลืมพิมพ์คำว่าระเบิดเวลาด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่รับชมกันจนจบคือมันไม่เข้ากลับไปเล่นไม่ได้อะประเด็นอะดูดิ โอ้โหเอ้าแล้วเข้าไปเล่นตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหทุกคนแม่งโอ้ชีวิตกูอนาถจริงวะ โอ้ยนอนนอนนอนทุกคน โอเคนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โห แม่งเอ้ยกำลังไปได้ดีเลยทุกคน โอ้โหเสียใจ โอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอเป็นการคลิปนี้ขอเป็นการจบโปรเจกต์ไอตัวกระบองเพชรเล่นด่านกระบองเพชรเออตัวกระบองเพชรเล่นด่านทะเลทรายกันไปแค่นี้กันไปก่อนจบกันใน part ที่แปดกันแล้วนะครับทุกคนผมเสียใจมากๆเลยผมกำลังเล่นดีๆอ่ะโอ้โหโอเคเสียใจมากๆเลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกม Survival ครับสองก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็อยากให้ผมเล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมพิมพ์คำว่าระเบิดเวลากันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อตอกย้ำความตายของเรานั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมผมเสียใจอะแม่งเอ้ย